บทที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่นางกำนัลในตำหนักหยางซิน เสียงขันทีหน้าห้องตะโกนรายงานดังเข้ามาในห้องทรงพระอักษรของฮ่องเต้ซีหยุนจือสวมอาภรณ์งดงามเดินเข้ามาในห้องเขียนหนังสือของปู้ฐาน เมื่อเขาเห็นนางเดินเข้ามาก็ไม่ได้แสดงท่าทีแปลกใจ ซ้ำยังกวักมือเรียกให้หญิงสาวเข้ามาใกล้ ซีหยุนจือรับกล่องอาหารจากนางกำนัลแล้วเดินถือเข้าไปในห้องเพียงลำพัง นางจัดวางโจ๊กกับขนมแปะถึงกัวที่เตรียมไว้ลงบนโต๊ะ จากนั้นก็หยิบตะเกียบใส่ในมือของปู้ฐาน เขามองตะเกียบที่ทำจากหยกขาวในมือตัวเอง แล้วหันไปมองอาหารที่นางเตรียมมาให้ โจ๊กเนื้อเนียนกินคู่กับขนมแปะถึงก๊วยเป็นอาหารที่เขาชอบกินมากที่สุด ชายหนุ่มส่งยิ้มให้หญิงสาวแล้วบอกว่า ข้าไม่ได้กินขนมแปะถึงก๊วยที่เจ้าทำตั้งนานแล้ว คิดถึงรสมือเจ้ามาก จากนั้นก็วางงานในมือลงและหยิบโจ๊กขึ้นมากินหนึ่งคำ ระหว่างนั้นซีหยุนจือก็ช่วยเขาเก็บเอกสารที่อ่านเมื่อครู่ ปูฐานกินอาหารตรงหน้าพลางเอ่ยปากถามนางว่า ทำไมวันนี้จึงมีเวลามาเล่าเจ้ากำลังคิดบัญชีอยู่ไม่ใช่หรือ หญิงสาวเงยหน้าจากกองเอกสารที่วางระเกะระกะ ก่อนจะตอบไปหน้าอมยิ้มพร้อมกับน้ำเสียงอ่อนหวาน พวกมามาบอกว่าข้าไม่มาดูแลท่านเลย พวกนางอยากให้ฮองเฮามาเอาอกเอาใจฮ่องเต้เสียหน่อยเจ้าค่ะ เมื่อซีหยุนจือพูดจบปูฐานก็มีสีหน้าบึ้งตึงทันที บ่าวไพร่พวกนี้ชักจะมากไปแล้ว ซีหยุนจือได้ยินก็เพียงแต่ยิ้มแล้วตอบว่า จริงๆแล้วพวกนางก็ไม่ได้มีเจตนาร้ายหรอกเจ้าค่ะท่านอย่าได้ถือโทษโกรธพวกนางเลยนะเจ้าค่ะ ข้าเองก็ไม่ได้มาปฏิบัติท่านนานแล้วเช่นกัน เมื่อปูฐานเห็นซีหยุนจือไม่ได้แสดงความไม่พอใจบ่าวรับใช้พวกนั้น ก็พลันนึกเรื่องหนึ่งขึ้นมาได้ เขารีบกินโจ๊กจนหมดแล้วคีบขนมแปะทิ้งกวยมากัดคำหนึ่งก่อนจะพูดขึ้นว่า อ้อใช่สิมีเรื่องหนึ่งที่ข้าอยากจะถามเจ้ามานานแล้ว หญิงสาวคัดแยกเอกสารและจัดเรียงไว้บนโต๊ะจนเรียบร้อยเมื่อได้ยินปู้ฐานพูดก็เลิกคิ้วถามกลับไปว่า เรื่องใดหรือเจ้าคะ วันนี้กรมคลังมีรายงานว่าร้านค้าในเมืองหลวงเปิดทำการได้เพียงสามส่วนเท่านั้น ยังมีอีกเจ็ดส่วนที่ไม่มีโฉนดที่ดินในมือจึงไม่สามารถเปิดร้านได้ ซีหยุนจือได้ยินปู้ฐานพูดก็เพียงแต่ยิ้มบางๆไม่ได้ตอบข้อสงสัยนั้นเมื่อทั้งสองมองกันและกันสื่อสารกันผ่านแววตาอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นปู้ฐานก็ก้มหน้าก้มตากินขนมแปะถึงก๊วยจนหมดโดยไม่พูดอะไรอีก เมื่อเขากินอิ่มแล้วซีหยุนจือก็ถือกล่องเปล่ากลับไปยังตำหนักของตน ตอนนั้นมามากำลังนั่งคิดตำหนิโชคชะตาของตนที่ต้องมาคอยรับใช้ฮองเฮาที่ไร้สกุลรุนชาติ ก่อนที่สายตาเหลือบเห็นซีหยุนจือถือกล่องข้าวว่างเปล่ากลับมา นางจึงนึกสงสัยว่าฮ่องเต้คงจะมีความหลังกับของธรรมดาเหล่านั้น ที่แม้แต่สามัญชนยังรู้สึกว่าไม่น่าชื่นชมเลยสักนิด หลังจากซีหยุนจือกลับมาจากตำหนักคุณหนิงก็สั่งให้คนไปตามหัวหน้ากองเจ้าพนักงานมาพบ เจ้าฉวนเป่าหัวหน้ากองเจ้าพนักงาน มาตำหนักฮองเฮาองค์ใหม่ด้วยความกังวลใจเป็นอย่างมาก เพราะเขาไม่รู้ว่าฮองเฮาเรียกตนมาด้วยเรื่องอะไร แม้แต่การแสดงความเคารพก็ยังทำอย่างเก้ๆกังๆ พอฮองเฮาบอกให้ลุกขึ้นนางก็นั่งจิบน้ำชาแล้วอ่านหนังสือตามปกติ ปล่อยให้เจ้าฉวนเป่านั่งรออยู่อย่างนั้นจนกระทั่งเขารู้สึกกระวนกระวายใจ เพราะไม่รู้ว่าฮองเฮาคิดอ่านประการใด ตั้งแต่เช้าจรดเย็นซีหยุนจือเดินเข้าเดินออกห้องหลายครั้งแต่นางก็แซงทำเป็นไม่เห็นเจ้าฉวนเป่า จนถึงเวลาพลบค่ำเขาก็ทนไม่ไหวอาศัยจังหวะที่ฮองเฮาเดินเข้ามาในห้อง รีบเข้าไปคุกเข่าต่อหน้านางแล้วพูดว่า ฮองเฮากระหม่อมสำนึกผิดแล้วฮองเฮาทรงบอกเถิดว่ากระหม่อมทำอะไรผิด ซีหยุนจือหันไปมองเขาอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะผายมือเป็นเชิงบอกให้ลุกขึ้น ตำหนักอย่างซินมีนางกำนัลหน้าใหม่มาทำงานหลายคน เจ้ากงกงคงจะเหนื่อยมาก เจ้าฉวนเป่าลอบถอนหายใจอย่างโล่งอก ที่แท้ก็เป็นเรื่องนี้นี่เองคิดไม่ถึงว่าฮองเฮาไปที่ตำหนักอย่างซินเพียงครู่เดียวจะสามารถสังเกตเห็นว่าเขาสั่งเปลี่ยนนางกำนัลทั้งหมดในตำหนัก ก่อนหน้านี้เขาได้รับรายงานจากคนของตนในตำหนักอย่างซินว่าฮองเฮาแวะไปที่ตำหนักเพื่อสนทนากับฮ่องเต้แต่นางก็ไม่ได้สอดสายตาสังเกตสิ่งใดๆในตำหนักเลย ที่แท้นางเห็นแล้วเก็บเรื่องนี้เอาไว้ในใจ โดยไม่ได้พูดอะไรออกมา เป็นหน้าที่ของกระหม่อมอยู่แล้วพะยะค่ะนางกำนัลในตำหนักฮ่องเต้เมื่อทำงานได้ช่วงหนึ่งก็ต้องผลัดเปลี่ยน นางกำนัลชุดอื่นเข้าไปทำหน้าที่แทน เพราะเกรงว่าหากทำงานนานไป ก็จะกระทำการไม่สมควรคิดอาจเอื้อมเบื้องสูงหากฮองเฮาไม่โปรดนางกำนัลชุดนี้ กระหม่อมจะเปลี่ยนชุดใหม่ไปทำงานแทนพะยะค่ะ ซีหยุนจือยังคงมีรอยยิ้มบนใบหน้าแต่ในใจรู้ดีว่าการที่ต้องผลัดเปลี่ยนนางกำนัลเข้าไปทำงานนั้นก็เป็นเรื่องจริงแต่เหตุผลหาใช่นางกำนัลเหล่านั้นกระทำการไม่เหมาะไม่ควร แต่เป็นเพราะนางกำนัลกลุ่มนั้นไม่เป็นที่ต้องตาต้องใจฮ่องเต้ต่างหาก จึงต้องมีการเปลี่ยนนางกำนัลชุดใหม่เข้าไป แม้ซีหยุนจือไม่เคยใช้ชีวิตอยู่ในวังมาก่อนแต่นางก็สามารถอ่านความคิดของคนเหล่านี้ได้อย่างทะลุปลุกโปร่ง จึงไม่ได้แสดงความคิดเห็นขัดแย้งใดๆเพียงแต่พยักหน้าแล้วบอกว่า ได้ ถ้าอย่างนั้นก็ไปเปลี่ยนชุดใหม่มา ต้องเลือกให้ดีๆด้วย เอาที่มีชาติตระกูลสูงส่งหน่อยยิ่งดี ถ้าฝ่าบาทโปรดปรานนางขึ้นมา สตรีที่มีชาติตระกูลเหล่านั้น ก็จะได้ช่วยฝ่าบาทรักษาฐานอำนาจ ให้แข็งแกร่งขึ้น เจ้ากงกงว่าจริงไหม เจ้าฉวนเป่าได้ยินก็นิ่งอึ้งไป หากพิจารณาจากคำพูดของฮองเฮาแล้ว ดูเหมือนอีกฝ่าย อยากจะช่วยหาสนมให้ฮ่องเต้งั้นหรือ เมื่อคิดไปตามนั้นเจ้าฉวนเป่า ก็คุกเข่าลงอย่างไม่รอช้า รีบตอบกลับว่า กระหม่อมทราบแล้วพะยะค่ะ กระหม่อมจะกลับไปคัดเลือกสาวงาม ที่มีชาติตระกูลดีส่งไปรับใช้ฮ่องเต้ที่ตำหนัก เรื่องนี้ฮองเฮาโปรดวางใจเถิดพะยะค่ะ ซีหยุนจือโบกมือให้ด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม แล้วพูดกับเขาว่า ท่านกลับไปเถิด ข้าได้พูดเรื่องที่ควรจะพูดหมดแล้ว ข้ายังยืนยันว่าต้องเลือกผู้หญิงสวยๆ และมีชาติตระกูลเท่านั้น หากฮ่องเต้โปรดปรานนาง ข้าเองก็จะได้มีคนช่วยแบ่งเบาเรื่องของฝ่ายในด้วย เจ้าฉวนเป่ารับคำสั่ง แล้วก้าวถอยหลังจากตำหนักคุณหญิงไป จนกระทั่งถึงทางเดินด้านนอก เขาก็ยังขุ่นคิดถึงคำพูดของฮองเฮา หากนางถือโทษโกรธเคือง ที่เขาเปลี่ยนนางกำนัลชุดใหม่ เข้าไปทำงานในตำหนักของฮ่องเต้ ถ้าอย่างนั้นหลังจากที่กักบริเวณเขาไว้ในตำหนักคุณหญิงเกือบทั้งวัน ก็ควรจะพูดเรื่องนี้อย่างตรงไปตรงมา แต่ฮองเฮากลับทำในสิ่งที่ตรงกันข้าม นางบอกให้เขาหาผู้หญิงสวยๆ ชาติตระกูลดีๆ เข้ามาเป็นนางกำนัลในตำหนักฮ่องเต้ ที่นางพูดเช่นนี้ แท้จริงแล้วมีเจตนาอย่างไรกันแน่ แต่หากฮองเฮาองค์ใหม่รู้ดีว่า ตนเองไร้ชาติตระกูล และไม่มีฐานันดรสูงศักดิ์ที่จะเป็นฐานรองอำนาจให้กับฮ่องเต้ได้ แต่ก็ยังอยากจะดำรงตำแหน่งฮองเฮาอย่างมั่นคง ก็คงเป็นไปได้ที่นางจำต้องเสแสร้งว่าตัวเองเป็นสตรีใจกว้างและแสนดี ให้ฮ่องเต้รู้สึกเห็นอกเห็นใจ และจะได้โปรดปรานในตัวนาง เขาขบคิดอยู่นาน ที่แท้ก็เป็นวิธีการเดิมๆ ที่ฮองเฮาทั้งหลายมักใช้กันนี่เอง หากเป็นจริงดังที่ว่า ก็แสดงว่าฮองเฮาคนนี้เป็นสตรีที่ไร้สติปัญญา เจ้าฉวนเป่าเดินไปพลาง ขุนคิดเรื่องนี้ไปตลอดทาง ในที่สุดเขาก็ได้ข้อสรุป จึงรู้สึกผ่อนคลายขึ้นมาทันที ใช่ ต้องเป็นอย่างนี้แน่ๆ ในเมื่อเรื่องที่เขากังวลมากที่สุด ถูกอีกฝ่ายเอ่ยปากออกมาก่อน เขาจึงไม่ต้องวิตกอีกต่อไป อีกทั้งกรมพิธีการเตรียมผู้หญิงไว้ตั้งมากมาย และเขากำลังคิดว่าจะนำพวกนางไปไว้ที่ตำแหน่งใดจึงจะเหมาะสม เมื่อเป็นอย่างนี้ เขาจะได้ถือโอกาสทำตามคำสั่งของฮองเฮา โดยการพาพวกนางมาทำงานเป็นนางกำนัลในตำหนักฮ่องเต้ ยิ่งไปกว่านั้นเขาจะได้มีผลงานไปรายงานต่อกรมพิธีการ เท่ากับยิงธนูดอกเดียวได้นกถึงสองตัว ซ้ำยังได้ประจบประแจงทั้งสองฝ่าย และหากคราวนี้มีนางกำนัลได้เลื่อนขั้นขึ้นเป็นสนมเอกในวัง ต่อไปภายภาคหน้า เขาจะทำอะไรก็ไม่ต้องเกรงกลัวบารมีใครอีก ภายในตำหนักหยางซิน มีการเปลี่ยนนางกำนัลชุดใหม่มาปฏิบัติฮ่องเต้ นางกำนัลที่เข้ามาทำงานใหม่ล้วนมีหน้าตางดงาม จนแม้แต่ปู้ฐานยังรู้สึกได้ถึงความผิดปกติ เพราะแต่ละนางมีหน้าตาจิ้มริมพิมเพา ปากนิดจมูกหน่อย หนำซ้ำพวกนางดูเหมือนจะพยายามหาจังหวะ เข้ามาปรากฏกายให้เขาเห็น ถึงกับแอบชะไม้ชายตา แซงทำเป็นเอียงอาแต่กลับส่งรอยยิ้มเชิญชวนมาให้ ปูฐานรู้สึกกิริยาเชิญชวนของนางกำนัลทั้งหลาย ในตำหนักจึงเรียกเจ้าฉวนเป่ามาพบ เพื่อสอบถาม เมื่อเจ้ากงกงมาถึง เกออำอำอึ้งอึ้งไม่กล้าพูดเหตุผลที่แท้จริง ปูฐานเห็นแล้วรู้สึกรำคาญในท่าทางของอีกฝ่าย จึงไม่อยากซักไซ้ไล่เรียง ก็เลยสั่งให้เขาออกจากห้องไป
จบแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ หรือใครที่อยากสนับสนุนช่องนิยาย สามารถโดเนทมาได้ที่ช่องข้างล่างนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ